ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ หน่วยงานรัฐโทรหาเอะใจสักนิด ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอน สำนักงานตำรวจแห่งชาติแจ้งเตือนประชาชน เมื่อมีสายอ้างว่าเป็นหน่วยงานราชการโทรหา อย่ารีบเชื่อ เพราะอาจเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ โดยกรณีที่พบมากได้แก่ อ้างว่าผู้รับสายเกี่ยวข้องกับเรื่องผิดกฎหมาย อ้างว่าได้รับแจ้งความออนไลน์จึงโทรมาสอบสวน อ้างว่าจะช่วยเหลือเรื่องคดี และอ้างว่าจะขอตรวจสอบเงินในบัญชีเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ หลักคิดเพื่อป้องกันตนเองคือ หน่วยงานราชการจะไม่ให้ประชาชนทำธุรกรรมผ่านทางออนไลน์ รวมถึงการสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตนด้วย หน่วยงานรัฐไม่ติดต่อประชาชนผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ และไม่มีหน่วยงานใดสามารถต่อสายไปอีกหน่วยงานหนึ่ง เพื่อพูดคุยปัญหาของท่านได้ในทันที เช่น โอนสายจากไปรษณีย์ไปยังธนาคารหรือสถานีตำรวจได้ หากประชาชนได้รับสายโทรศัพท์เหตุการณ์ดังกล่าว อย่าเชื่ออย่ารีบและอย่าโอนเงินให้มิจฉาชีพเป็นอันขาด เพราะหน่วยงานราชการจะไม่ให้ประชาชนทำธุรกรรมผ่านทางออนไลน์แน่นอน ประชาชนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือขอคำปรึกษาได้ที่ โทร หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หรือแจ้งความออนไลน์มีช่องทางเดียวเท่านั้น คือ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ